โอเคครับ ทุกคนผมว่าทุกคนคงประสบปัญหาเหมือนผม ก็คือเบื่อปิดเทอมมันไม่มีอะไรทำครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือสร้างเกมแนว Tower Defense ซึ่ง Tower Defense ที่ว่านะครับก็อาจจะเป็น Skibidi Tower Defense หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะเอาไปสร้างข้างในนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยก็คือจะเป็นแนวมั่วๆเลยมั่วๆซั่วๆเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปรีเมคเอาเองนะครับ ซึ่งเอาจริงนะผมก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำแมพ Tower Defense มาแล้วนะครับผมอย่างแมพ River Tower Defense ซึ่งผมเนี่ยทำกับเพื่อนของผมสองคนนะฮะ ซึ่งบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเกมไอตัว trailer ที่ผมเอามาแปะให้ดูเนี่ย มันเมื่อ สอง ปีที่แล้ว แล้วเกมตอนนี้อยู่ไหน โอเค เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะโฟกัสเป็นอย่างแรกก็คือระบบที่เกี่ยวกับล็อบบี้ซะส่วนใหญ่นะฮะ ซึ่งตัว template ของ Roblox นะผมจะเลือกใช้เป็น Classic Base Plate นะครับ ซึ่งตัว Classic Base Plate เนี่ยก็จะมี Base Plate มาให้เรานะ แล้วก็มี Spawn Location มาให้เรา และ Spawn Location นะครับ เราจะใช้โดยการที่เราจะลบรูปภาพออกนะครับผม ตัวหรือว่าตัว Decal ออกนะครับ แล้วก็ปรับ Transparency นะครับ เป็น หนึ่ง เพื่อที่จะให้มันล่องหนนะครับผม โอเคนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะลดขนาดของตัว Spawn Location นะครับ เพื่อให้มันสามารถเอ่อวางได้หลายอันนะครับผม ซึ่งต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Lobby นะฮะ ซึ่ง Lobby เนี่ยผมน่าจะต้องทำเองนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่คุณเนี่ยได้ Lobby ที่ทำเองแล้วนะครับ ให้เราเอา Spawn Location เนี่ยมาไว้ตรงกลางนะครับผม เพื่อที่จะทำให้มันได้เกิดตรงกลาง Lobby พอดีนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับ ก็คือตัวของ ยู ไอ ที่เราจะเอาไว้วางตัวละครด้านล่างนะครับ ของ All Star เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เกมต่างๆเนี่ยควรก็มีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเกมเราก็ต้องมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะทำเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวช่วงทำเนี่ยมันเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูเลยนะครับ ว่าตอนทำเสร็จจะเป็นไง แต่ผมจะไม่ได้ทำ จี ยู ไอ สวยมากนะครับ เพราะว่าก็สำหรับใครที่อยากทำ จี ยู ไอ สวยก็ทำเองนะครับผม โอเค ตามนั้นเลย ซึ่งโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ ยู ไอ แล้วก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ตัวนะที่เราสามารถใส่ได้นะครับผม ก็ผมก็จะตั้งชื่อเฟรมว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามนี้เลยนะฮะเพื่อที่จะทำให้ง่ายต่อการเขียนสคริปต์นะครับผม โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะทำ viewport frame นะครับ ซึ่ง viewport frame เนี่ยก็คือเอาไว้ใส่ตัวละครนะครับผม เอาไว้ใส่หน้าตัวละครของเรานะ ซึ่งเมื่อเราเอาโมเดลเข้าไปใน viewport frame นะครับผมก็จะมีเป็นตัวละคร แล้วก็ตัว viewport frame นะครับขนาดเนี่ยต้องเท่ากับเฟรมนะครับของหน้าตัวละครด้วยนะครับผม เราก็จะใส่ viewport frame ทุกอันเลยนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือจำนวนเงินของแต่ละตัวละครนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะแปะไว้ด้านล่างตรงกลางเฟรมนะครับแบบนี้นะครับผม ซึ่งเราก็จะเอาไว้ใส่ทุกอันเลยนะครับผม ซึ่งบางคนก็อาจจะงงนะครับว่า เอ้ยทำไมใส่เนี่ยแล้วมันถึงทับกันนะครับ แบบนี้นะครับผม ซึ่งวิธีแก้นะครับก็คือ Z เราต้องไปแก้คำตรง Z index นะครับ ให้ตัวเฟรมเนี่ยมันน้อยกว่าของ text นะครับผม ซึ่งงงบางคนอาจจะงงว่า เอ้าแล้ว Z index เนี่ยมันคืออะไรวะ ซึ่ง Z index เนี่ยก็คือเอาไว้แก้ปัญหาการซ้อนทับนะครับ ซึ่งใครที่ Z index เนี่ย ไอตัว Z index เนี่ยถ้าเกิดว่าเฟรมตัวไหนเนี่ยมันน้อยสุดนะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็จะถูกตัวอื่นที่เยอะกว่าทับนะครับผม อย่างผมนะครับก็จะปรับ viewport frame เป็น สอง นะฮะ แล้วปรับ text ทุกอันนะครับผม แล้วก็เฟรมทุกอันเนี่ย ไม่สิ frame ทุกอันเนี่ยผมจะปรับเป็นสองนะครับ แล้วก็ text ทุกอันผมจะปรับเป็นสามเพื่อที่จะให้ text เนี่ยมันไม่โดนทับนะครับผม สำหรับระบบต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลผู้เล่นครับ ซึ่งข้อมูลผู้เล่นที่เราจะทำก็คือระบบของปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้ก็คือไอตัวละครหกตัวที่เราทำไปเมื่อกี้นั่นแหละว่าเราเนี่ยกดใช้ตัวที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือเลเวลของตัวละครนะฮะ ก็คือเลเวลของเราเนี่ยไม่ใช่เลเวลของตัวละครในไอตัวเมื่อกี้นะ ก็คือเลเวลของเรานะครับ ตัวเราเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ไอสคริปต์สองอันนี้นะครับผมจะไม่เขียนเองนะ เพราะว่ามี template อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกโมเดลไว้ใต้คลิปนะครับผมด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มี template ของผมนะฮะ ก็จะเป็นตัวของสคริปต์แบบนี้นะฮะ ซึ่งสคริปต์ตัวเนี้ยเราเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปแก้เองได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งตรงนี้จะเป็นซึ่งอ่าไอตัวสคริปต์ตัวนี้ผมจะทำเลเวลตัวละครนะครับ แล้วก็ อี พี ของเรานะครับผม โอเคนะครับผมแก้เสร็จแล้ว ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณเลเวลนะครับ ก็จะเป็นระบบที่ตรวจสอบ อี เอ็กซ์ พี นะครับว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันขึ้นนะครับ ทางขวาเนี่ยก็จะเป็น ห้าร้อย คูณเลเวล ก็สมมติเราเลเวลหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อย นะครับ ซึ่ง ห้าร้อย คูณหนึ่งก็เท่ากับ ห้าร้อย ใช่ไหม แปลว่าถ้าเราเวลหนึ่งนะครับ เราต้องมี อี เอ็กซ์ พี ถึง ห้าร้อย ถึงจะอัพเป็นเวลสองนะฮะ และไอ้ทางขวาเนี่ยเห็นไหมครับ ห้าร้อย คูณเวลเนี่ยมันก็จะคูณกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเวลสองล่ะ เวลสองก็คือสองคูณห้าร้อยก็เป็น หนึ่งพัน แล้วถ้า อี เอ็กซ์ พี เรามี หนึ่งพัน ก็มันก็จะเวล up นะครับผม เวลสามก็พันห้าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับระบบ อี เอ็กซ์ พี นะ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ระบบปาร์ตี้กับเลเวลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันในเกมนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะ ให้เรากด Collect ข้างบนเนี่ยเป็น Collect Server นะครับ แล้วก็มาดูในตัวละครของเรานะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมี status สองอันนะครับ ก็คือเลเวลแล้วก็ตัวละครปาร์ตี้นะครับผม ซึ่งในพวกนี้ก็คือค่าของตัวละครเรานะครับ แล้วก็ตัวละครปาร์ตี้ในในปาร์ตี้นะครับผม อีกนะครับ บางคนก็จะงงว่าทำไมตัวละครในปาร์ตี้เนี่ยถึงไอ้ตรง value ของปาร์ตี้เนี่ยครับเป็นตัวเลขนะฮะ บางคนก็จะงงเพราะว่าระบบของเกมของผมเนี่ยครับจะใช้เป็นระบบของ ตัวเลขนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยจะแทนตัวละครนะครับ ซึ่งสมมุตินะครับตัวเลขหนึ่งก็เป็นตัวละครที่หนึ่งตัวเลขสองตัวละครที่ ตัวเลขหนึ่งอาจจะเป็น Skibidi ตัวเลขสองอาจจะเป็นตัวละครนารูโตะอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนี้นะฮะจะใช้เป็นตัวเลขนะครับ เพราะการใช้เป็นตัวเลขนะครับ จะทำให้เราเขียนสคริปต์ได้ง่ายนะครับผมโอเคนะครับ เรามาดูทางด้านเลเวลกันบ้างนะครับ อย่างเลเวลนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเลเวลหนึ่งนะครับ แล้ว อี พี เราถึงห้าร้อยมันจะเป็นเวลสองเห็นปะ พอเราเวลสองเนี่ยต้องใช้ อี พี ถึง หนึ่งพัน ถูกไหมครับ แปลว่าถ้าเราใช้อย่าง เจ็ดร้อยห้าสิบเงี้ยเวลจะไม่ขึ้นนะครับผม หรืออย่าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะมันขาดอีกหนึ่ง อี พี ถูกไหม แต่สามารถเกินได้นะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่ง อย่างเงี้ยก็ขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่นาทีของคลิปนะครับ ที่จะเข้าสู่ระบบสุดท้าย เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เที่ยงคลิปแล้ว ซึ่งระบบที่สำคัญมากๆนะ ต่อไปที่ผมจะทำก็คือระบบอะไรครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดาจากสาม choice นี้ว่ามันคือระบบอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดก็คืององูครับผมแต่ผมลืมไปว่าผมยังไม่มีสปอนเซอร์ดีกว่า เพราะฉะนั้นใครที่อยากสปอนเซอร์นะครับ ติดต่อมาใต้คลิปเลยสำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับผม ให้เราเนี่ย add folder module ขึ้นมาใน Repository นะครับ แล้วก็ add module script ตั้งชื่อว่า character info หรือว่า character info นะครับ เพื่อย่อๆนะฮะ ก็คือมาจากคำว่าข้อมูลตัวละครนั่นแหละนะครับผม ผมได้ใช้ข้อมูลตัวละครเก็บไว้ในโมดูลนะเพื่อความง่าย นะครับผม ซึ่งวิธีเขียนตัวละครนะครับผมผมได้ลองผิดลองถูกไปเยอะมากเลยนะฮะ ซึ่งผมนะครับสุดท้ายเราก็ได้แบบนี้นะครับ ก็คือแบ่งเป็น name ความแรงความแรหรือว่า rarity นะครับผมก็ ตัวอย่างตัวแรกนะผมจะตั้งเป็น legend นะครับ แล้วก็แบ่งหมวดหมู่เลเวลนะครับเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง ก็คือ เริ่มวางก็เป็นศูนย์นะครับผมแล้วก็อัปเกรดหนึ่งเป็นหนึ่ง เกรดสองก็เป็นอัพสองนะครับผม ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ cooldown damage ระยะแล้วก็อัพ นะครับผมตรงอัปเกรด นะฮะทีนี้นะครับเผื่อว่าทุกคนจะงงนะครับผมตรงศูนย์เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่า price price เนี่ยก็คือราคาวางนะครับผมส่วนอัปเกรดก็คืออัปเกรดเป็นขั้นหนึ่งนะครับก็จะสองร้อย หนึ่งอัปเกรดสามร้อยเป็นขั้นสองและสองจะ max ทันทีนะครับเพราะว่ามันเต็มละ แต่เวลาเต็มเราต้องเขียนว่า max นะเพื่อที่จะทำให้สคริปต์มันตรวจสอบว่าเต็มแล้วโอเคนะครับผมโอเคนะครับลำดับถัดไปแหละเราจะเอาตัวละครของเรานะครับเข้าไปใส่ในไอ ยู ไอ หกช่องด้านล่างนะครับโดยการที่เราเนี่ยจะเอามุมกล้องนะครับไปชี้ที่หน้าตัวละครที่เราต้องการนะครับว่าเราต้องการใกล้ขนาดไหนนะฮะแล้วเราก็ copy camera ใน workspace มานะครับผมมาใส่ใน จี ยู ไอ เก็บไว้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเรามาที่ viewport เอ่อ viewport frame นะครับแล้วมาที่ current camera เปลี่ยนเป็นตัว ยู ไอ แทนนะฮะ แล้วทีนี้นะครับให้เราเอาตัวละครเนี่ยใส่เข้าไปในเฟรมนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะได้มุมกล้องแบบนี้ฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้ viewport frame ทุกอันเนี่ยครับต้อง current camera ต้องเป็น camera ใน ยู ไอ ตัวเดียวกันนะครับผม โอเคนะครับแล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์ใน Replay Storage ว่า Tower นะครับผมแล้วก็เอาตัวละครของเรานะครับเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อโมเดลตัวละครนะครับให้ตรงกับในโมดูลด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนส่วนตรงกล้องใน Structure ใน ยู ไอ ของเรานะครับผมให้เปลี่ยนเป็น Cam Use ด้วยนะครับลืมบอกนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าตรงกับ Workspace เนี่ยมันจะบั๊กนะครับผม ซึ่งต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนการเขียนสคริปต์นะครับผมของอาการเอาตัวละครนะครับของเราขึ้นไปโชว์ใน ยู ไอ แถบข้างล่างนะครับผม แล้วก็หลังจากที่ผมแก้เป็นระยะเวลาโคตรจะนานนะครับ ก็เหมือนจะนานแต่ก็ก็นานนะครับโอเค แล้วก็นะครับวิธีเช็คเนี่ยว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับให้เราไปแก้ในปาร์ตี้นะครับว่าตัวละครของเรานะครับ เพราะว่าตัวละครที่ผมทำเนี่ยเป็นเลขหนึ่งนะครับ ให้เราไปแก้ในปาร์ตี้ นะครับผมอย่างช่องหนึ่งถึงช่องหกเนี่ยแก้ตรงไหนก็ได้นะเป็นหนึ่งซึ่งผมก็แก้ตัวละครเป็นหนึ่งนะครับผมแล้วก็นี่ครับเห็นไหมครับว่ามันก็โชว์นะครับผมแล้วเมื่อหนึ่งเป็นศูนย์นะครับหรือว่าไม่มีตัวละครเนี่ยก็หายไปนะครับแล้วก็มีจำนวนเงินขึ้นมาจำนวนวางเป็นสองร้อยนะครับตามปกติแล้วนะครับ แล้วก็ระบบที่เหลือนะครับก็แค่เอ่อเอาเงินนะครับของช่องไอ้ที่ห้าห้าที่เราแก้กันไว้เนี่ยนะครับที่ผมทำเล่นๆเนี่ยออกให้หมดนะครับผมให้มันเป็นเงินที่มัน ให้มันเป็นช่องว่างเปล่าให้หมดนะครับผมแล้วสคริปต์ก็จะใช้งานได้หมดปกติปกติเลยนะครับผม และใช่ครับทุกคน เสร็จแล้วครับผม โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ก็เดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วนะครับผมก็บอกเลยนะว่าคลิปนี้ผมใช้เวลาทำประมาณถึงสองวันนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ถึง real time ก็คือตอนนี้นะคือห้าทุ่มห้าสิบแล้วนะครับผมซึ่งคือกว่าผมจะทำเสร็จนี่ก็คือนานอยู่นะฮะแต่ว่าก็มีขี้เกียจเอาจริงๆผมว่าคลิปนี้ทำเสร็จได้ภายในหนึ่งวันนะแต่ผมก็มีขี้เกียจบ้างนะครับผม สำหรับใครที่อยากรับชมนะครับผม อี พี สองของซีรีส์นี้นะครับหรือว่าการทำแมปใน Tower Defense อี พี สองเนี่ยกดไลค์ยี่สิบไลค์เลย นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทำ อี พี สองนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ากดไลค์ถึงสิบไลค์เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งโมเดลที่ผมทำทั้งหมดใน อี พี เนี้ยไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พอได้โมเดลไปหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีชื่อ Replay Storage Server Script Starter จี ยู ไอ Workspace นะก็เราเอาไปที่สมมติใช่ไหมถ้าเป็น Workspace ก็เอาไปที่ Workspace แล้วก็แตกกลุ่มออกมานะครับผมมันก็จะมีพวก Lobby อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เอาไว้ที่ผมเขียนไว้ Starter ยู ไอ ก็ไว้ที่ Starter ยู ไอ นะครับผมแล้วก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผม เอ้ยรู้นะยังไม่กดไลค์อ่ะกดเดี๋ยวนี้